เริ่มแล้วครับ ฝั่งนี้เริ่มแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วสามชาเริ่มมา
ไปมองเขา
อะไร
ไปมองเขาเดี๋ยวเขาก็ว่าสำคัญหรอก
เอ็มตีระเบิดครับฝนก็มาแล้ว เอาแล้วครับ สามชาไล่ฝน ใครเปิดเทวะ รถกระบะใครวะ
นี่ด้านหลังนี่
ไหน
โน่นน่ะ
ไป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  เสียงเล็กเท่าบ่อนี่ปะ จะบีบกับเขาก็บีบเฮ้อปกปกอยู่นั่นแหละ
รุ่นครับ รถทั้งคันบีบีแค่เฟืองท้าย เทอร์โบด้วยอ๋อ ที เอฟ ศูนย์แปด เกียร์ก็ใช้ไม่ได้ คันนี้ไม่ได้ขนดินขนหินขนทรายนะครับเป็นรถขนขิงโดยเฉพาะ
ยี่สิบห้าวิครับยี่สิบห้าวิวิ่งสี่ร้อยเมตรครับยี่สิบห้าวิ เบอร์ละสามร้อย สองเบอร์ห้าร้อย
ไหลไปไหลไป พอพอครับพอครับ
ยี่สามไม่มีเอายี่ห้าก่อน
ยี่ห้าเลยยี่ห้าแล้วก็ยี่แปดดีกว่ายี่สามยี่สามมันวิ่งยากจาก
อ่ามันไปเดินหน้ามาล่ะ
บางคันรถมันไม่ถึง
อันนั้นเบอร์อะไรช่างอาร์ต เป็นยี่ห้าขอเป็นยี่ห้านั่นแหละเบอร์พี่ทั้งสี่เบอร์ยี่ห้าหมดเลยยี่ห้าวิ
เอามัน มันไม่เดินหน้ามาล่ะ
อ่ายี่ห้าวิทั้งสี่เบอร์เลย อ่ายี่สามยังไม่ได้เปิดรับสมัครเลย อ่าตอนนี้ผมสมัครคือยี่สิบห้าวินะครับยี่สิบห้าวิตอนนี้ผมให้ซ้อมอยู่นะครับให้ซ้อม
มันเบากว่าไง เออมันเบากว่าเขา รถเขามันหนักไง
ระวังเสีย ระวังไอ้นี่นะมุมบันไดอ่ะ
สงสัยจะจับได้ครูนินเอง ไม่มันไปจับเกียร์ผิดไงมันไปจับไอ้คนข้างซ้ายไง
อ่าแถวบ้านไทยเขาก็เรียกเทรลเลอร์เหมือนกัน
อะไรชักเอ็มอะไร
แต่วันนี้เราจะแยกนะครับในเลน B จะ
ไม่รู้จักเอาคอมมา หัวลากมันเบาไอ้นี่มันหนักหนักท้าย
หนักท้ายแต่แรงมันไม่ไป
เอาเขาดูอ่ะเขาดูอ่ะ
ครับเจ๊จะทำการหักล้อเข้าไฟอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้ครับ ไม่รู้ว่าเจ๊ขับไม่ดีหรือไอ้คนบอกมันไม่รู้เรื่อง
อ่ะ ฟังนะครับฟังผมนะครับ สิบล้อของมาเร็วนะครับที่ไป qualify ด้านนอกมานะครับ นะครับที่หนึ่งนะครับ เบอร์ที่เข้ารอบมานะครับ สองศูนย์หนึ่งนะครับสองศูนย์สี่ สองศูนย์หก แล้วก็สองศูนย์สองนะครับที่เข้ารอบมานะครับในรอบสี่คันนะครับ
ผู้หญิงขับคันเหลืองครับ
เตรียมรถนะครับแหกแห้งหรือว่าอะไรผมเขาจัดกันให้นะครับนะครับเบอร์ที่เข้ารอบนะครับ สองศูนย์หนึ่ง
เห็นไหม
สองศูนย์สี่
เห็นไหม มันไม่ไป
สองศูนย์หกแล้วก็สองศูนย์สองนะครับเข้ารอบมานะครับ
เห็นไหม
สิบล้อเขามาเร็วนะครับฟังให้ดีนะครับคือสิบล้อเขามาเร็วนะครับ
เขามาเร็วนะครับ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สี่ สองศูนย์หกแล้วก็สองศูนย์สองครับ
โอเคครับเข้ารอบมาสิบล้อเขามาเร็วนะครับ
สี่คันครับเตรียมตัวครับ
ยังครับพี่ที
ฟรีทิ้ง
ส่วนปั๊มสายนะครับสิบล้อปั๊มสายนะครับ เบอร์สิบสอง หกล้อมัดรวมนะครับหกตูบห้าตูบสี่ตูบนะครับ